สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับโรสอีกแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะที่วันนี้ผมโรสหายไปไหน <laughs> วันนี้มาแบบลุคแปลกมากแบบไม่น่าเชื่อว่าจะมีลุคนี้ ก็คือวันนี้โรสก็จะมาอัปเดตผมเสียนะคะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าวันนี้โรสตัดสินใจแล้วว่าโรสจะโกนทิ้งทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดหรอกคือ อันนี้ก็คือผมที่มันงอกออกมาใหม่นะเราจะเว้นบริเวณผมที่งอกออกมาใหม่นะคะ แล้วก็จะโกนผมเสียทิ้งไปนะคะ ก็คือเราต้องขอโทษจริงๆสำหรับใครหลายๆคนนะที่เฝ้ารอว่าเฮ้ยเราจะต้องบำรุงแล้วก็จะมารีวิวต่อว่าผมเป็นยังไงอะไรยังไง คือเราตัดสินใจแล้วแล้วนี่ก็เป็นการตัดสินใจที่โรสคิดว่าดีที่สุดสำหรับโรสแล้วนะ ก็หลังจากที่โรสได้ลองตัว Olaplex แล้วก็ตัว a p o g นะคะ ก็คือมันไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาไม่ดีนะ คือมันดีมากๆ มันช่วยมากๆโรสไม่เคยคิดเลยว่ามันจะช่วยได้มากขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็น่าจะช่วยบำรุงพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรสไม่รู้เลยว่ามันจะสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าโรสก็ไม่ได้ลองไปถึงจุดๆนั้นนะจ๊ะ ก็คือมันต้องใช้เวลานานมากอะนะ เพราะว่าอย่าง Olaplex เนี่ยก็ต้องใช้เวลาบำรุงอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็ Apogee นี่ก็คือเดือนละครั้ง ซึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่ามันจะ improve ให้เห็นว่ามัน work ไม่ work เนี้ย คือเราต้องใช้เวลาและเราต้องดูแลผมเป็นพิเศษนะ มันต้องอ่อนโยนกับผมเป็นพิเศษด้วย ซึ่งโรสไม่ใช่คนแบบนั้น <laughs> บอกเลยออกตัวก่อนเลยว่าโรสเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างยากกับการที่ต้องมาดูแล แล้วก็บอบบางทนุถนอมเส้นผมนะคะ ก็คือตัดสินใจแล้วว่าวันนี้อยากจะโกนทิ้งนะ เพราะว่าโกนออกไปแล้วครึ่งหัวก็โกนตรงนี้ออกไปแล้วก็ตรงนี้ออกไปนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองแล้วโรสก็ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวยงามเท่แบบรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากที่แบบฉันช่างกล้า <laughs> อะไรโดนใจหลายๆคนก็มีคอมเมนต์ที่ดีนะคะว่าเฮ้ยเท่ดีอะไรดีแต่ว่าก็เราต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าแบบคาดหวังแล้วรอคอยที่จะให้โรสรีวิว ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จกับการทรีทเมนต์ผมนะคะโรสคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่โรสใช้เนี่ยมันค่อนข้างช่วยได้มากด้วย แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเราจะอดทนที่จะดูแลมันต่อไปได้นานแค่ไหน ซึ่งตัวโรสเองไม่มีความอดทนนะคะ ก็แล้วโรสก็รู้สึก feeling good รู้สึกดีที่ได้โกนมันออกไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วโรสรู้สึกดีมาก แล้วโรสก็รู้สึกว่านี่มันเป็นโอกาสที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราผมยาวผมสวยเราคงจะไม่กล้าทำอะไรแบบนี้แน่นอน แล้วโรสก็รู้สึกว่าอยากจะทำอยากจะโกนออก อยากจะเห็นตัวเองโกนผมตอนโตอ่ะเราเคยโกนแต่ตอนเด็กๆอ่ะเราไม่รู้ว่าโตขึ้นมาเราโกนผมแล้วเราจะเป็นยังไง แล้วนี่ก็เป็นโอกาสที่แบบเราคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสดีมากๆที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเป็นความตั้งใจที่อยากจะทำตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองอ่ะจะได้ทำจริงๆ เพราะโรสเป็นคนที่อย่างที่บอกโรสไม่ได้เป็นคนที่แบบมาเขาเรียกอะไรใส่ใจรายละเอียดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่เขามากๆที่ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งถามตัวโรสแล้วโรสคิดว่าผลิตภัณฑ์ของเขาใช้ดีมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลานะ แล้วโรสก็คิดว่าผมของโรสเนี่ยยังไงซะมันก็ต้องได้ตัดออกไปเรื่อยๆอ่ะแล้วยังไงเราก็ต้องตัดอยู่แล้วโรสก็เลยว่าไหนๆก็จะตัดแล้วโกนมันเลยแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าผมเรายาวเราอาจจะไม่กล้าโกนแล้วก็ได้อะไรประมาณนั้นก็เลยว่า วันนี้ก็เลยจะมาโกนผมให้ดูนะจ๊ะ ก็อย่างที่บอกมันต้องคอยบำรุงดูแลต้องคอยหนีบทุกวันแล้วส่วนตัวโรสเป็นคนที่ไม่ค่อยจะอะไรกับมันสักเท่าไหร่ปกติแล้วที่ใช้ชีวิตประจำวันทุกวันเมื่อก่อนนะคะที่ผมยาวก็คือมัดอย่างเดียวมัดเป็นบันอย่างเดียวแล้วก็ ออกวันไหนออกงานทีเที่ยวทีหรือไปข้างนอกทีก็ลอนบ้างอะไรบ้างซึ่งจะให้มาทำแบบนั้นทุกวันนี่ก็ขี้เกียจพอสมควรนะเหตุผลหลักๆนี่ก็ไม่ได้เป็นความชื่นชอบอยากลองหรืออะไรซะมากมายเหตุผลหลักๆก็คือ
ขี้เกียจนะคะ
ขี้เกียจมาก <laughs> ขี้เกียจบำรุงอ่ะแล้วแบบก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วปกติเราก็ออกไปทำงานแบบนี้นะคะเป็นสภาพแบบนี้แหละบางทีก็เอาแบบเรียกอะไรเจลป้ายบ้างนี่ก็หวีออกไปแล้วนะก็อย่างที่บอกค่ะต้องหนีบนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นสภาพฟูฟ่องค่ะอันนี้คือครั้งหลังจากที่เราไปตัดใช่ไหมพอเราถ่ายรูปอะไรเสร็จเราก็ตัดสินใจ เพราะว่าจะมีบางบริเวณนะคะบางจุดที่เป็นแบบโดนกัดไปแล้วมันก็จะมีแบบขาวๆด่างๆนะคะเป็นบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงท้ายตรงนี้แล้วก็ตรงท้ายตรงนี้นะคะแล้วก็บางส่วนของใต้ผมเนี่ยนะคะตัดสินใจใช้ตัว developer 20 volume ผสมกับไอ้น้ำยาย้อมสีดำนะคะ ใต้บริเวณที่มันโดนผมกัดนะเพื่อให้มันดูแบบธรรมชาติขึ้นเราดูไม่แบบเขาเรียกอะไรดูไม่เลอะเทอะขึ้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูสะอาดเลย <laughs> แต่ก็จริงๆก็โอเคนะ <laughs> เรารู้สึกชอบด้วยซ้ำด้วยว่าเรากล้าได้ยังไงว่าทำทรงนี้ทรงอะไรเนี่ย <laughs> ช่างกล้าจริงๆว่าจะทำแบบมีแม่โอปอเป็นไอดอลนะคะก็จริงๆนะคะก็บอกให้ช่างเขาทำแค่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเราก็บอกไปว่าถ้าเกิดว่าบริเวณตรงไหนมันเสียมากเป็นพิเศษก็ไถออกไปเลยฉันไม่ได้แคร์ก็บอกเขาไปอย่างนี้เขาคงจะแบบว่าเอ้ยแม่งเสียทั้งหัวเลยแบบเขาก็เลยแบบแบตเตอรี่ตรงนี้แล้วก็ ด้วยความที่แบบเวลาเราไปนั่งตรงร้านทำผมอะเนาะช่างอยากทำอะไรจัดไปเขาก็ทำเป็นสไตล์ให้ดูแล้วก็สุดท้ายก็มาได้เป็นประมาณทรงนี้นะคะจริงๆก็ถ้าหนีบถ้าเซ็ตดีๆมันก็จะเป็นแบบเท่ๆ cool ๆอะเนาะสาวพังสาวล็อกเบาๆ <laughs> อันนี้ไม่เบาแล้วมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวนะรถบอกเหตุผลไม่หมดจริงๆนอกจากเหตุผลของความขี้เกียจแล้วนะคะก็มีเหตุผลหนึ่งก็คือช่วงนี้เราจะออกกำลังกายหนักมากคือเป็นช่วงของการลดน้ำหนักนะเพราะว่าพยายามรีดน้ำหนักตัวเองอยู่ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยกลัวถ่ายรูปไม่สวยนะจ๊ะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ทันหรือเปล่าจะ cardio บ่อยมากก็เลยรู้สึกว่าแล้วรถเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกครั้งก็จะเวลาเหงื่อมันออกเนี่ยเหงื่อมันออกมันก็รู้สึกอยากจะสระผมตลอดนะคะแล้วเวลาผมมันเสียแบบนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่ายากกับชีวิตมากเพราะเราเป็นคนชอบสระผมมากปกติแล้วตอนที่ผมไม่ได้เสียนี่ก็จะสระวันเว้นวันนะแล้วพอมาเป็นอย่างเงี้ยเราต้องอดใจห้ามสระผมแล้วมันยากมากก็เลยคิดว่าการโกนนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับรถนะสำหรับคนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับรถคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วรถก็รู้สึกว่ารถชอบสัมผัสบริเวณที่มันงอกใหม่มากกว่าบริเวณนี้นะคือตอนแรกแฟนเขาก็ไม่ได้อะไรนะเขาบอกว่าโกนก็โกนเดี๋ยวเขาโกนให้เขาไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าเราจะมีผมหรือไม่มีผมว่าไม่รู้จะรู้สึกดีไหม <laughs> เขาก็บอกว่ามันเธอก็สวยอยู่แล้วอ่ะรู้สึกแบบฟินเบาๆหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยมันต้องขนาดถึงต้องโกนเลยเหรอมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งบำรุงต่อไปก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นความต้องการของรถแล้วเราก็ได้ตัดสินใจแล้วนะว่าวันนี้แหละถ้าไม่ทำวันนี้นะยังไงมันก็จะยื้อรื้อรังไปเรื่อยๆนะคะแล้วรถก็อย่างที่บอกเหตุผลคือขี้เกียจแล้วก็อยากสระผมมาก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายหนักอยากจะสระผมทุกครั้งที่ออกกำลังกายเพราะเหงื่อออกแล้วแบบไม่รู้สิมันอดไม่ได้อะแบบ นิดนึงนิดนึงอยากจะสระมากเหลือเกิน เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันว่าวันนี้นะคะเราจะมาโกนผมให้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าการรีวิวผมเสียจบไป มันจะไม่ได้มีรีวิวอะไรต่อไปเลยนะคะรถยังมีอีกหลายอย่างที่รถอยากจะรีวิวในที่รถใช้เองลองเองแล้วรถรู้สึกว่ามันใช้ดีรถก็อยากจะมารีวิวใช้ดีไม่ดีรถก็อยากจะมารีวิวอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจคอยติดตามรถนะคะ ถึงว่าอาจจะเป็นเพียงไม่กี่คนแต่รถก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจกับรถนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปพร้อมกับภาพการโกนหัวของรถนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีผมที่สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะมาปลูกผมใหม่ที่สวยงามของรถนะคะ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปกับใคร <laughs> ไม่ได้มีใครไปกับเรา วันนี้รถไปแล้วนะคะ ลาไปพร้อมกับภาพนี้เลย บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน ก็คือลืมบอกไปว่าตอนแรกว่าจะทำแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าวันนี้วันศุกร์ฤกษ์งามยามดีว่าเดี๋ยวจะโกนวันนี้แหละ แต่ลืมบอกไปว่าตลอดเวลาที่รถทรีทเมนต์ก็คือน่าจะประมาณ1เดือนมั้ง ใช้เวลาประมาณ คิดว่าน่าจะ1เดือนแล้วแหละ แต่ผมก็ยังวุ้นอยู่นะ มันไม่ได้ซ่อมไวอะไรเบอร์นั้นนะคะ ถ้าใครจะลองผลิตภัณฑ์ที่รถเคยลองนะ มันต้องใช้ระยะเวลา ก็โอเค เดี๋ยวจะพยายามโกนแค่ตรงนี้เพื่อให้เท่ากับตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่า แบตเตอรี่ที่มีนี่เบอร์มันใช่หรือเปล่า แล้วก็ไม่เท่ากับทางหัวแล้วกัน <laughs> ไม่ซีเรียส ลาก่อยผมเสียนะคะ ก็อวสานจริงๆก็แหละคราวนี้อวสานโดยการตัดทิ้งนะ มีบางคนเสนอหน้าอยากโกนด้วย โอเค
Ready? Is that the one?
Yeah, I change the เอามาเลยนางบอกว่าอยาก support ก็เรื่องของ you จ้า มองมาก ผมเหนียวมาก ผมสักยันต์5แถวมา นึกถึงทรงผมคนสมัยก่อนเลยอะรอเลย รอเลย Thank you รอเลย รอไหม
Gangster!
เนี่ยเราก็รอเลยเหมือนกันเนี่ย สบายไปแล้วนะจ๊ะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ใช่ไหม อยากจะบอกว่ารู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกดีกว่าตอนที่พยายามบำรุงผมเสียอีก รู้สึกว่ามันโล่ง มันแบบ ลุงนี้โกนตั้งนานละ ก็ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะโกนไม่โกนนะคะ คนที่มีผมเสียมันลดนะ ก็อย่าไปคิดเลยมากนะ ผมมันก็แค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะจ๊ะ อะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ก็ปล่อยวางบ้างนะคะ ธรรมะสวัสดี <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูมาถึงจนจบคลิปเลยนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด คิดว่าน่าจะบ้าแล้วแหละ
Do it! Just do it!